สวัสดีครับ อยู่ในช่องพังขันเงินครับผม
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ อยู่ในช่องพังขันเงินครับผม ครับ ต่อคลิปที่แล้วครับผม นี่ครับ อาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อย เอากะสิให้พ่อพายของเฮามาโชว์ความหล่อกันครับผม ขึ้นมาอีกแน่ครับ
ตีขี้กันมันยัน มันสั่งอะไรจะมาสั่งมือเลยตีขี้ตียัน
นี่ครับความหล่อของเขาครับ เบื้องหน้าตา
ตัก สูงเบาตัก สูง สูงสูงสูง สูงเอาสูง
แจม
เป็นขี้ลูกตักดี ตัก
เอาเฮ็ดหล่อๆเฮ็ดสวยๆหน่อยแล้ว
ตักสูงไอ้แก้จ้องไอ้แก้สวยสูง ตักอีกทีนึงครบสามเทีย เก้าดี10ดี3ดี10ดีหาไอ้แก้เดี๋ยวรอตักเบา ตัก สูง เรียบตาเดี๋ยว
เอาผู้ใดสิเป่าน้ำมนต์งามกว่ากันเอา ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
ช่วงนี้อากาศ
สุดยอดครับผม
นี่ถ้าไปไหนคนไปทางหลังคา ตัก สูง
เอาพร้อมกันพร้อมกัน เล่นเรากันแล้วครับ ควานต้นเล่นแล้วครับ ควานต้นเล่นแล้วครับ เฮ้ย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 โอ้ เอาแท้ตัวดิเว้ยโอ้
ตักไปเฮ้ย
โอ้ควานต้นควานต้นแกล้งอะครับ เอาขึ้นมาขึ้นมามายืนเทียบกันเบิ่งเอาผู้ใดสิรอกูไผเอา เออ รอทั้งคู่เลยว่ะผมว่า
รอเขาอยู่
โอ้สุดยอดครับ ความรอพี่กับน้องครับ
แต่ว่าคนนี่รอเขาอยู่ดอกแต่ว่า
พังทองคูณเป็นพี่แม่นบ่
เออเป็นพี่
พังทองคูณซ้ายมือครับพังทองคูณครับควานจ่อยเพิ่นขึ้นอยู่ครับ นี่เป็นพี่อ้าวเป็นพี่ยกมือหน่อยแล้วเป็นพี่อ่ะเออโอ้
แค่ด้วย
พายทองคูณครับ อยู่ซ้ายมือครับผม
มือสูงอ่ะ
ขวาของสร้างครับ ไปชัยมงคลเป็นน้องครับ
ว่าจะพูดไปแหละครับคนนะ
น้องรู้สึกว่าจะใหญ่กว่าพี่นะครับ สูงกว่านิดๆครับ
วันนี้นะครับผมจะพา
น้องชายคนละแม่ครับ
ทุกท่านนะครับมาดู
เลี้ยงดีครับบ่คือคนต้องพูด
เลี้ยงดีครับ
บ้านนาคนะครับผม
ครับมันบ่ค่อยเลี้ยงหรอก
ช้างสองเชือกที่เป็นพี่น้องกันนะครับ
โอ้กูเป็นปลากระเป๋า ปลากระเป๋า ไม่ได้เป็นปลากระป๋องเลยมันกี่ปู
หญ้ามันก็บ่ตัดครับหญ้ามันก็บ่ค่อยตัดหรอก
พลายทองคูณนะครับผม
มือสองแถวนึงดอก
ว่าต้นเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงดี
มันขี้คร้านครับ
พลายชัยมงคลนะครับผม
กว่า
มันตัดมือแล้วรถใส่ครับหญ้ามันสิบ่กินหยัง
เลี้ยงชัยมงคลดีกว่าเลี้ยงไอ้
บนสูงไอ้แค่รอแล้วสูงขาไอ้แค่เลย
ควานใจเพิ่นเลี้ยง พายทองคูณครับผม
ช้างสองเชือกนี้
ไอ้แค่เลยดิ
เอา
เป็นพี่กับน้องกันนะครับผมแต่
ขายก
มาเบิ่ง
คนละแม่นะครับ
บนสูง
พ่อเดียวกันนะครับ
ขาไอ้แค่ขา
รอทั้งคู่ครับผมนี่
ขา
พี่กับน้องเพิ่นรอทั้งคู่ครับ
แต่พลายทองคูณนี่จะเป็น
เอา ถอย
พี่นะครับพลายชัยมงคลเป็นน้องนะครับ
นี่ครับ
เอา
รอทั้งสองเชือกนะครับ
เรียนผ่านมัน ทำใจได้เป็นคนอยู่ทั้งพ่อ
วันนี้ก็เอามาอาบน้ำกินน้ำนะครับผม แล้วก็จะได้นำพาช้างสองเชือกนี้ เข้าหลักนะครับ
มาไทยกองที่เรา
ไปผูกกินหญ้า
แค่รอแล้วกอกมือไหนกอกมือมือน่ะ ไม่อยากเห็นอะไรลืมมันแหละกอกไม่อยากกอก
ได้ มาถ่ายให้ FC ได้ดูนะครับผม
มือน่ะ
สวยงามครับผม
กอกนี้ไม่อยากกอกก็รอมือไหม
รอไม่แพ้
รูปหล่อทั้งคู่ครับ
โอ้ยแค่รอ
พลายชัยมงคลนะครับ
ลูกพ่อนี้รูปหล่อทั้งคู่
ขาแค่รอ
เอ๊ะ
เลย
ขายก
พ่อของเขานี่
ขาแค่รอ
ยกแล้วเออนั่นเอง
ขาแค่เออ
Action
วนสูง
พลายทอง
สุดยอดครับ
สูงกันดิสูงมือน่ะ
คูณนะครับตอนนี้อยู่
ไปไปได้แล้ว
สูงกันดิ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
วน ควักมาควักมาไปไป
เป็นช้างที่ตัวใหญ่มากนะครับ
ควักแล้วไปไปควักมาเออนั่นควัก
โอ้สูงกว่ามือเดียวแค่ไป
เฮ็ดให้เบิ่งไม่เป็นนี่เออควักควักควัก
บอกฟังเนี่ยไม่เห็นเลยแหละ
หน้าตา
ลืมเลยแหละ
วนไปไป
ก็จะ
แต่
สบายแล้ว
หล่อเหมือนกับ
ไม่น่ากินหล่อเนี่ยเฮ็ดดีกว่า
บายบายแล้ว
ชัยมงคลมากนะครับ
เออนั่น
โอ้โห
บนสูงไปไป
บาย
นะครับ
แค่สูง
บายเออนั่นบาย
สูงกันดิสูงมือบ่แม่นมวยมวยมวยสูงไป
บาย
สูงเบาสิสูงสิเบา
บายแล้ว
เดี๋ยวผมจะขึ้น
เอ
สูงกันดิ
รูป
อ
ของพ่อ
รูปหล่อดีครับผม
ช้างสองเชือกนี้ให้ดูนะครับ ว่าจะหล่อเหมือน
ครับผู้หนึ่งดังโด่งผู้หนึ่งดังแมบครับผู้หนึ่งลูกเครื่องไทยบ่ผู้หนึ่ง
นี่ขนาดกันเออบานจ่อยๆแล้วเลยว่า
<laughs> ผู้หนึ่งลูกลาวผู้หนึ่งลูกฝรั่งบ่ดังคือโด่งต่างกันน่ะ
อันนี้คือจะได้แม่ครับดังอันนี้คือจะได้พ่อ
นั่นที่ข้อดูครับ
อันนี้ได้พ่อครับ
อันนี้ข้อดีนะพี่ข้อดีพี่ข้อดีพี่
สังเกตดูนะครับว่า
อันนี้พ่อครับ
แต่ก็รอทั้งคู่ครับผู้หนึ่งรอแบบแมบผู้หนึ่งรอแบบโด่งๆครับผม
หน้าตา ไม่เหมือนกันนะครับ
คือควรล่ะครับรอคนละอย่าง
<laughs> ครับควันก็รอคนละแบบครับ ผู้หนึ่งเพิ่นจะออกจะดังโด่งเนี่ยครับแมงวันบินหะบ่ได้ครับขาดเครื่องปุดเลยครับ
ผมเป็นหนอง
ทองคูณนี่ก็จะเป็นควาน จ๋อยนะครับผม นี่
บนสูงแค่ตลอดแล้ว บนดีครับสวยครับสวยครับ
เอง
ครับไปดีครับ ครับไปดีครับ
นี่ครับ คือวางง่าแตกสิ
เห็นแล้วแต่สองไม่เห็น
แตกกันสอง
ดูแตกดูแตกดู ดูแจ้งแตกดูนี่เห็นแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นมัน
ครับ
โอ้ครับ
20 กว่ามือ
เพิ่นแตกอีกแล้วครับพายทองคูณ
พอแล้วเมื่อหลายพอก็หลายไปแล้วเมื่อเห็นแรกไปเสี่ยงสองเสี่ยงมาเกตให้หล่อหล่อรถไถฟันขึ้นพอดีเลยภาษาของนางไปย่างไปอ่ะป้าคนเลยอุ้ยวาสนาอีกแล้ววะมาอีกแล้ว
ก็งาแตกนะครับ ถือว่าเป็นดวงดีของเจ้าของนะครับที่ได้เจอนะครับผม
ง่ากระเด็น
ก็หาหลายวันนะครับ
ว่า20
ก็
นี่ครับ
กว่ามือไปแล้ว
บอกว่าหายไป20 กว่าวันนะครับถึงเจอนะครับ
สุดยอดครับผู้บ่าวรอของเฮา
พอดีมีคนใจดีนะครับ โอ้หล่อจริงๆครับ
แต่ถ้าออก
รอทั้งคู่ครับผม
ช้างสองเชือก
4แผ่นตีเหลือ4แผ่นใส่พวกอีก3แผ่นรู้สูงของเขาสบาย
เอามาไล่ๆกันแล้วครับผม
แต่ก็ อายุไล่ๆกันนะครับ
ออกจากแม่มาซื้อมากับปีเดียวกัน
ลากหน่อยนะครับ ทองคูณนี่ก็
หลังกัน
สูงเหมือนกันครับเป็นช้างพ่อพันธุ์นะครับ
บ่โดนครับผม ครับ
สามารถผลิตลูกได้หลายเชือกแล้วนะครับ
ครับพี่เพิ่นก็ได้ทับได้ เป็นพ่อพันธุ์ละยังแต่น้องครับยังบ่ทันได้เป็นพ่อพันธุ์ครับ
จะบอกตัวแม่ตัวไหนเขาบอกว่ากับมาทับมาเสมอกันเด้อ
เพราะว่าควานเพิ่นน่ะออกจากตุงติ่งตุงติ่งเนี่ยครับควานต้นครับเพิ่นเลยบ่ค่อยอยากทับปานใดครับ
แต่ เป็นอย่างกับว่าอย่างอย่างกับอย่าง
ควานออกจากตุงติ่งแน่จังหน่อยเพิ่นเลยบ่หัดทับครับ
สร้าง แต่พ่อของเขานี่ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่แล้วก็ สูงมากนะครับงาก็จะออกคล้ายกันกับชัยมงคลนะครับ
ต้องพูด มันซื้อพัทยามันต้องพูดมันหลาย
เอาก็ฝากไว้น้ำแน่ด้วยครับเด้อฝากช่อง
ซื้อพัทยามันต้องพูดมันหลาย
พังขันเงินไว้น้ำแน่ด้วยครับเด้อ
พูดหลาย
วันนี้
ได้เบิ่งความรอของ
อิ่มมากนะครับผม
เราต้องพูดมัน
สองพายแล้ว
จากแม่ก็
บัดนี้คลิปหน้าเฮามาเบิ่งเขาสิย่างเดินผู้ใดสิเดินสวยกว่ากัน
จากแม่ก็ ต้องพูดมันหลาย มันหลายเขาก็เลยว่าเปลี่ยนชื่อเรียกพัทยาเอาดอลลาร์
ก็รอเบิ่งครับผม ส่วนคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ